โอ้โห
ปา
ขอบคุณครับพี่เปิ้ลเอาไว้พี่เปิ้ลมาก้าพี่เปิ้ลมา
ต้องแสบตาเลยนะ
ถึงขั้นแสบตาเลยเหรอ
แต่ต้องเขย่าด้วย
อ่ะ
อันนี้เป็น
ทำไมตุ๊ก
ต้องเขย่าเชือกไม่เขย่าไม่ได้ มันจะ นี่คือ ค็อกเทลที่สร้างด้วยกา ชื่อของมันก็คือ
เลหนาวเหรอ
แย่แย่
ฮะ
ที่สุดในโลก
อะไรนะ
หนาวมาก
เหรอ
ค็อกเทลนี้ชื่อว่าแย่แย่ที่สุดในโลก
ชื่อค็อกเทลอะไรวะชื่อแย่แย่ ฮะ
ปลา
อย่าเลย
อันนี้ปะ
ใช่ใช่
ฮะ นอนสบายเลยใช่ไหมเล ฮะ นอนสบายเลย
โอ้โหดูสีแล้วแบบไม่น่าพิศวงเท่าไหร่เลยว่ะเฮ้ยก้า
ต้องขยับ
เฮียแม่งมีวุ้นข้างในด้วย โอ้โหพี่เปิ้ลส่งของขวัญให้กับคุณครับก่อน
เอาคุณครับ แต่เป็นล่างสุดอะ
เดี๋ยวป๊ากินทีเดียวหมดเลย เดี๋ยวป๊ากินทีเดียวหมดแล้วเด็กโจ๊กต้องกินไหม เอออาเทเด็กโจ๊กเลย ไข่ก้ามา
ชื่อของมันคือ
ไข่ก้าหมดแล้ว
แย่แย่ที่สุดในโลก
รสชาติแบบโอ้โหหมาไม่กินเลยเนี่ย ไม่ลอยเลย
ได้ร้อยกว่า
โจ๊กอย่าสาดโดนรถกูนะ อย่าไปเททิ้งนะเด็กโจ๊ก
เรารักกัน มาเรารักกันคนละครึ่ง
ถ้าเกทิ้งอ่ะ
เราคนละครึ่งรักกัน
งอนนะงอน
ทำให้เจ็บจุกอีกต่อไปแล้ว
มาคนละครึ่งเรารักกัน
ต้องกินเอง
มาคนละครึ่งดิ
ก็ตั้งใจทำมากเลยนะเนี่ย ต้องกิน
ไม่มีใครเห็นแล้วครับ คุณรู้ไหมว่า
มีอะไรแข็งๆด้วย
แต่ก่อนที่ผมอยู่ในผับอะ
ฮะมันคืออะไรอ่ะ
แล้ว ชอบมีคนมาชวนชนช็อตอะผมก็อย่างนี้แหละมาหนึ่งสอง
รู้ไหม แข็งๆนั้นคืออะไร รู้ไหม
ชุบสาดไปตรงนี้
เม็ดองุ่นกับเม็ดส้ม
กำแพงร้านแม่งเปียกหมด เพราะว่าถ้าเราไปนั่งกินตามที่เขามาชนตลอดนะเละ
กินไม่ได้เลยอันนี้พี่ก้า
คืออะไรอยากขอลองชิมหน่อย
อะไรเหรอ
อันนี้ไม่ได้พี่ก้า
ปลากินหมดแล้วเนี่ย
ไม่เหลือ
ฮะ โอ้โหแบบ ไอ้นั่นมากเลยว่ะขมมากเลยอันเนี้ย
ไปอ้วกเองไปอ้วกเอง
ฮะ
รสชาติดีมาก
นี่หนูเอามากินเนาะ ประกอบ
กลัวมันจะเสียมันอยู่มานานแบบ
กูว่าแบบแปลก
มันเน่าอ่ะมันเน่า ใช่มันเน่าโจ๊กเจ๊กโจ๊กกินปลาเน่าเข้าไป
กว่านั้นอีกนะ
มีพวกไข่ตุ๋นน่ะ ให้เด็กทำให้ดิ เฮ้ย ไปเอนเดอร์แม่งมาแล้วว่าลูกชาย item หมดแล้วรอแป๊บหนึ่งตอนนี้กำลังคลอดตัวใหม่มาโก้ ตัวใหม่นี่คืออย่างเด็ด ชื่อป๊อปแบรนด์ใหม่ชื่อป๊อป
ป้าทำให้ป๊าป๊า
โอ้ลูกรัก
น้ำองุ่น
โอ้นี่ค็อกเทลชื่ออะไรอัน
องุ่น ค็อกเทลองุ่น
ค็อกเทลองุ่นนะ
ค็อกเทลองุ่นโซดา
โอ้ดู detail นี่ดู detail ลูกผม
เย้
เยี่ยม ทำไมไม่ค่อยหวานวะ ใส่น้ำเปล่าอ่ะ
ใส่โซดานี่
เอาเหรอ ลองกินค็อกเทลฟ้าไหม
ก็จะทำให้
นี่แก้วนี้ค็อกเทลฟ้าลองกินดูดิ
ก้าวต้องไปเอาก้าวมากินแล้วลูก ไม่ได้ ไปแล้วอ่ะ
เหล้า แม่งดมค็อกเทลปลาแล้วแม่งเดินไปเลยว่ะ แม่งเดินไปเลยว่ะ โอ้โหบริการดุดการบินไทย
ดู เขาซะก่อนดู decoration เขาซะก่อน
โอ้โหนี่มันลูกรักถือแก้วดีๆนะเว้ย
ระวังนะลูกระวังลื่นล้มนะ ป้าตูนเคยลื่นมาแล้ว <laughs> ตรงเนี้ย
อันนี้อะไรน้ำอะไรเนี่ยเอามาเสิร์ฟเนี่ย
น้ำอมฤต โอ้โหดู decoration เขาซะก่อนสิ
ค็อกเทลให้คุณพ่อเหรอ
อันนี้ต้ากับพี่เลตั้งใจช่วยกันมาก
เรียกอะไร ชื่ออะไรมันชื่ออะไร เมนูนี้ชื่ออะไรลูกมา
ฟรุตตี้พัน
พูด ฟุตตี้พันเหรอ โอ้โห มีมะนาวด้วยว่ะดูนี่ ขาดอย่างเดียวคือความเมาในแก้วนี้ป่ะ
ใช่
ไม่มีความเมา
ไม่มีความ
เราเติมความเมาเข้าไปไหม
ไม่เป็นไรมันห้ามใส่ความเมาเด็ดขาด
ห้ามใส่ความเมาโอเคโอเค
มันจะไม่อร่อย
โอเคโอเค
มันจะไม่อร่อย
ได้ แล้วเดี๋ยวหนูจะไปเซเว่นกับป้าตุลเหรอลูก
ไปไหมไปเปล่า
อยากไปอยากไปอยากไปแต่
ให้พี่เลขับไปนะขับรถกอล์ฟไปนะ
ขอดูแบบอากินก่อนว่าแบบอาจะแสดงอารมณ์ออกมาแบบไหน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยว
เดือนธันวานี่ไปมางานเยอะเหมือนกัน
มึงเอาอะไรป่ะโซดาอะไรมีป่ะ
เมย์กูเพิ่งให้พี่นิดไปซื้อ
อ๋อโอเค มึงเอาอะไรเพิ่มก็โทรบอกกูแล้วกัน
ไม่มีละ
โอเคเอาอะไรก็โทรมา
จ้ะ
ขาดเลยโทรมา
ก็จะทำ
เขาไปช้อปปิ้งกันแล้ว4 คน เขาไปช้อปปิ้งกัน4 คน